อยากที่จะทำแบรนด์สินค้าอยากมีโลโก้ เราจะมีวิธีการสั่งยังไง ไม่ว่าจะเป็น taobao แล้วก็หนึ่งหกแปดแปด ทุกคนจะต้องไปแชทคุยนะคะ พูดคุยกับร้านค้าจีนก่อนว่าเขารับทำไหม ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นที่ หนึ่งหกแปดแปด นะ เพราะ หนึ่งหกแปดแปด ก็คือโรงงานผลิตเลย เขารับ OEM รับตรีรับตีแบรนด์อยู่แล้วนะคะ คุณสามารถที่จะไปพูดคุยก่อนนะ ที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็คือหัวมดสีฟ้านะคะ ก็คือสัญลักษณ์ของแอนนั่นเองนะ แชทไปคุยกับเขานะ แล้วก็บอกว่าเราต้องการสินค้าอะไร มีจำนวน minimum ขั้นต่ำในการที่จะตีแบรนด์เนี่ยเท่าไหร่ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าการที่ต้องคุยกับร้านค้าจีนมันจะต้องใช้ภาษาจีนอะไรเงี้ย ก็ใช้การแปลไปก่อนเบื้องต้นแหละนะคะ แต่ถ้าเกิดเราต้องการลงรายละเอียดไม่อยากให้ผิดพลาดนะ ก็แนะนำให้จ้างล่าม หรือคนที่พูดภาษาจีนได้เข้าใจภาษาจีนเนี่ยมาคุยกับเรานะ สิ่งที่ต้องระวังในการทำแบรนด์นะ โดยเฉพาะสินค้าที่เกี่ยวข้องกับอย.หรือใดๆก็ตามเนี่ย ควรที่จะดูสูตรในการผลิตของเขาให้ดีนะ เขามีหนังสือรับรองไหม เขาสามารถที่จะทำตามสูตรที่เราต้องการได้ไหม คุยกันแบบนึง สินค้าออกมาเป็นแบบนึงเนี่ย เขาการันตีหรือหรือว่าอะไรที่จะป้องกันให้กับเราตรงนี้ได้บ้าง